เราคั่วตัวอบเชย กับโป๊ยกั๊ก ไว้ก่อนนะคะ เราคั่วจนหอมแล้วพักไว้นะคะ เรานำตัว เต้าหู้ก้อนลงทอดเลยนะคะ เต้าหู้ที่เราจะนำมาใส่ในพะโล้นะคะ ควรจะทอดก่อนนะคะ เพราะถ้าเราใส่ลงไปทั้งที่ยังสดๆเนี่ย ลงไปต้มด้วยกันเนี่ยค่ะ จะทำให้พะโล้เสียง่าย ทอดพอเหลืองค่ะ แล้วก็พักสะเด็ดน้ำมันไว้ เราใช้น้ำมันที่เหลือผัดตัวสามเกลอเลยนะคะ ผัดจนขึ้นหอมค่ะ จากนั้นเราใส่ หมูสามชั้นลงไปเลย นางขออนุญาตใช้มือแล้ว ผัดจนเข้ากันค่ะ ค่ะ เราผัด จนเข้ากัน จากนั้นพะโล้นะคะ ค่ะหมูลงผัด เดี๋ยวผัดให้เข้ากัน น้ำตาลมะพร้าว น้ำด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ เคล้าเขาเข้าด้วยกัน หอมมาก ถ้ารู้สึกว่า สีอ่อนไปนะคะ เราเหยาะตัวซีอิ๊วดำได้ค่ะ เราเหยาะซีอิ๊วดำไปเนาะ สีสวยน่าทานมาก จากนั้น แม่นันจะถ่ายลงหม้อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดทำจนเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะหนักเกิน แม่นันเดี๋ยวจะย้ายหม้อมา เดี๋ยวจะมาปรุง ในหม้อก่อน นี่เป็นน้ำตาลที่เคี่ยวไว้ใส่ หอม พอย้ายมาใส่หม้อแล้วก็ใส่ตัวอบเชย แล้วก็ตัวป่วยกั๊กที่เราคั่วไว้นะคะ จากนั้นเติมน้ำค่ะ เราดูปริมาณของส่วนผสมที่เราจะใส่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่นันจะมีเต้าหู้มีไข่ แล้วก็ยังมีเต้าหู้ก้อน เดี๋ยวรอเขาเดือดนะคะ เดี๋ยวแม่นันจะมาปรุงน้ำเดือดแล้ว เราปรุงด้วยทรายแดง น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลอ้อยอะค่ะ โอทึงนะคะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายธรรมดา น้ำตาลนะคะ พริกไทย ถ้ารู้สึกว่า3เกลอที่เราใส่ไปอะค่ะ น้อยเกินไปเราใส่พริกไทย น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม แม่นันใช้กะเอาทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันได้ โอ้ เมาแน่เลย จากนั้นคนให้เข้ากัน แล้วเราลองชิมตัวน้ำพะโล้ดูนะคะ ถ้ารู้สึกรสอ่อนไปแม่นันก็เลยเติมผงพะโล้แล้วก็ตัวเกลือนะคะ เกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาว รสชาติโอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่นันจะใส่เครื่องผสมต่างๆลงไปนะคะ แม่นันใส่ตัวเต้าหู้พวง เต้าหู้พวงซื้อที่เป็นห่อนะคะ ที่เป็นห่อนะ อย่าซื้อที่เป็นร้อยเชือกนะคะ ซื้อที่เป็นห่อดีๆไปเลยค่ะ ลงทุนนิดนึงจะได้ของอร่อย ก่อนที่เราจะนำมาต้มเนี่ย เราล้างน้ำแล้วบีบน้ำออกนะคะ บีบน้ำออก บีบเบาๆอะค่ะ ให้น้ำที่เราล้างออกไป จากนั้นเราใส่ไข่ค่ะ งวดนี้แม่นันใช้เลข9ค่ะ <laughs> 9 ฟอง ใส่ไปเลย ตัวไข่เนี่ย เราต้มเนี่ย แกะเปลือกออกนะคะ แล้วก็เคล้ากับซีอิ๊วดำ ทีนี้เราอยากใส่อะไรก็ประโคมลงไปเลยนะคะ บ้านนี้กินไข่ค่ะ ทีนี้เห็นซีอิ๊วดำที่เหลือไหมคะ แม่นันจะมาเคล้ากับตัวเต้าหู้ก้อนที่เมื่อครู่นี้เราทอดไว้นะคะ เราใช้ของที่เหลือให้เป็นประโยชน์ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ หอมหิวแล้วเนี่ย แม่นันหิวแล้วนะเนี่ย โอ้ยน่าทานอีกแล้วค่ะ ถ้ามีฟองเราค่อยๆช้อนออก แต่สังเกตดีๆนะ บางทีเป็นฟองของเครื่องเทศนะคะ เดี๋ยวเราก็ เขาเรียกอะไร เคี่ยวไปเรื่อยๆ สัก 20-30 นาทีอะค่ะ จนน้ำเขาเริ่มแบบ เข้ากันได้ที่แล้ว เข้าเนื้อเข้าทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวมาเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เทน้ำซีอิ๊วลงไปเลย เราปิดฝานะคะ ต้มต่อ แม่นันต้มต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ โอ้ยหอมน่าทานเห็นไหมคะ ได้เป็นมื้อเย็นละ ค่ะ เดี๋ยวพอพรุ่งนี้เช้าเราอุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีเนี้ยทุกอย่างจะลงตัวเป๊ะมาก คือหมูจะนุ่มขึ้นเลยนะคะ ไข่ก็จะแข็งขึ้น ชอบไข่แข็งๆใช่ไหมคะ เสร็จแล้วตัว เนื้อน้ำทุกอย่างเนี่ยเขาจะเข้ากันดีมากเลยค่ะ ทีเนี้ยจะอร่อยถึงใจ แต่เดี๋ยวก็มีคนตักไปกินแล้วค่ะ เชื่อเถอะค่ะ ทีนี้สิ่งที่แม่นันอยากจะบอกก็คือตัวอบเชย กับปวยกั๊กนะคะ เราไม่แช่นานค่ะ เสร็จแล้วเราไม่ใช้งาน เราเอาเขาออกเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวเขาแตกขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ตัวน้ำขม เดี๋ยวเกิดแก้กันไม่เป็นแล้วทีเนี้ย ปรุงไปปรุงมา แก้ไปแก้มาหมดความอร่อย นะคะ อันนี้ เราตักขึ้นเลยค่ะ ไม่ใช้ละ เชยยังพอทิ้งไว้ได้ แต่ตัวป่วยกั๊กเนี่ย นำออกไปเลยค่ะ นะคะ โอเค ได้แหละ พรุ่งนี้อุ่นอีกครั้งหนึ่งก็ อร่อย อร่อย ตักให้ดู เป็นไงคะ ลองทำดูนะ ไม่ยากเลย ส่วนเครื่องปรุงต่างๆน่ะ เติมไปเถอะค่ะ เดี๋ยวก็จะรู้รสมือตัวเอง นะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ รอแม่นันเปิดคอร์ส ทีเนี้ยจะตวงให้ทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำกันให้สนุกนะคะ